เราดูนะ จากอิสมันเมื่อวานวิ่ง สิบสอง กิโลกว่า ถือว่าเยอะมาก ทั้งที่ไทยลีกมันแค่ สิบ กิโลกว่า เราตั้งแต่ว่าบางทีมวิ่งจริงมันเหลือเก้าสิบนาทีถึง สิบสองกิโลสู้เขาไม่ได้ เขาก็จะมองว่าทีม เราสายภาพพอเรา เล่น ใกล้เคียงกับเขา เขาก็จะพูดอย่างว่า ไอ้กลุ่มที่เราอยู่มันอ่อน นั่นคือถ้าเราไปคิดตามเขา แต่เราลองคิดว่า เขาไม่ได้อ่อนหรอก เราก็ไม่ได้ว่า พี่ก็ไม่ได้ว่าชื่นชมเราจนเกินไปแต่ว่าด้วยความที่คุณภาพแล้วก็ด้วยทีมเรามัน อ่าเขาเรียกอะไร มันมีคุณภาพมากขึ้นที่ใกล้ไปเทียบเท่ากับเขาได้ มันเลยกลายว่าดูว่า อีกทีมไอ้ทีมที่เขามองว่าสูงกว่าเราเยอะ แต่เราดันพัฒนาขึ้นไปเทียบเท่าเขา เขาเลยมองว่าผู้ไอ้นู่นอ่ะ เราอ่อน บางครั้งที่เขาอาจจะอยู่ที่ระดับ แต่เราที่ขึ้นไปขึ้นไปหาเขา แต่ต่อไปมันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงที่ จะพัฒนาให้เหมือนเขา เช่นกันแต่สุดท้ายเราเจอจีน มันก็เป็นงานที่ยากขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นโจทย์ยากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เราเองต้องมาพิสูจน์แล้ว ว่า ในกลุ่มนี้เราดีพอที่จะเข้ารอบต่อไปที่เราตั้งเป้าไว้ แล้วก็ ตอนนี้มันมีปัญหาในเรื่องการบาดเจ็บหลายคน เมื่อยหลายคน นะ พักผ่อนทุกที และใครที่ยังมีอาการ อ๋อพี่ปอ จัดการหน่อย ไหนไหนนางนางหากับ ได้ <coughs> ไงนางหากับพี่ปูเขา เอ่อร่วมเชียร์นะเราน่าจะเห็นโพสต์ของนางหาแล้วก็พี่ปู ครับมาร่วมเชียร์ก็เราคิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นศิลปิน แห่งชาติด้วยครับเป็นผู้ทรงคุณค่า ทางด้านดนตรีของบอลไทย ก็ตั้งหลายท่าน ที่ร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเรา โอเค
ก็ กินข้าวเยอะๆ ถึงนั่งเลยที่เขาได้ยิน เออ ก็กินข้าวเยอะๆพักผ่อนดีๆนะ หนึ่งสอง
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลูกด้วยเหรอ
แข็งแรงแข็งแรง
เอา
ฮัลโหล
หนึ่งสองสาม เอาเลยอย่าเอา